สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับ ตอนนี้มาถึงปุ๊บแมลงวันมาปั๊บเลยครับ นู่นครับ ให้ขึ้นไปขับเลยทีนี้
โอ้ลงเป็นไหมนี่
มาดูครับ อดีตมือหนึ่ง อดีตมือหนึ่งโทษหนึ่งครับ
เร่งอย่างนี้เลยบอก
บิดลงวะ
ไม่ลง
ฮะ ลองบิดเร่งดูดิ
ทำออโต้ไว้หรอ
นั่นเด้ตัดเลยดิ เฮ้ สวิงหน้าหลังเด้อ สวิงหน้าหลัง
อ้าวลงไม่เป็นหรอกงั้นน่ะ
เฮ้ ก็เดินลงมาเลย ลงอยู่ที่สนามฟุตบอลครับ
โอ้เงียบจ้า
<laughs> ฮะ ดูพี่มิมลงครับ ไอซีเร่งแท็กมันเสีย เลย เลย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  เออ เลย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  ตรงมาตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา ยกยก ยกเองยกเอง แกยังไม่ถนัดยังไม่ชินมือเท่าไหร่ครับ เลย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  ตรงมาลงมาลงมาตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา โอ้ เบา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  เป็นไงพี่ ฮะ
เตะไม่ได้เลย
เหรอ
เราสับ control ได้ไหม
สับไม่เป็น ฮัลโหลครับ
สลิงอะไร น่ารัก
ครับพี่
ไปไม่เป็นเลย
ฮัลโหลครับ ฮะ รถไหน ใครนี่ ใครครับนี่ ไอไหน อ๋อ6 ล้อแล้วนะ เดี๋ยวค่อยโทรมานะพอดีผมติดธุระอยู่ ครับ ให้พี่มิมลองดู โอ้ พี่เร่งหมดไหนนี่
ว่าไม่ได้เร่งเลย
ฮะ
ไม่เร่งอะไรเลย ค้างอยู่กับออโต้เปล่า
ไหน
เนี่ยไม่ได้เร่งอะไรเลย แสดงว่ามันค้างออโต้อยู่มั้งนี่ ผมว่ามันค้างออโต้นะ
บอกว่ามันผ่อนแค่นี้แหละ
หืม ผ่อนแค่นี้นะ
เดี๋ยวมันตัด นี่ไง
โอ้แสดงว่ามันเร่งแรงนะ
เอาลองดูดิ แกไม่ถนัด control ครับ
ทำ control นี่ไม่เป็น
ฮะ
ทำ control นี่ไม่เป็นเร็วเกิน
ไม่เป็นป่ะ มันไม่มีที่ซับ มันไม่มีที่ซับเหมือนโกเบหรอก
แล้วทำไมเครื่องมันแรงเลย
ฮะ
เครื่องมันแรง
เฮ้ย ผมก็ลืมขึ้นไปดูรถเลย แกลืมใส่ฝานั้นให้ผมตัวนี้ แหมอีหลีว่ะ ลืมใส่ฝานี้มาให้ โอ้ลืมจนได้เลย ตายเลย ลืมฝานี้มาครับเนี่ย แห้งดีมากเลยพวกเปรย์พวกอะไร ลืมได้ยังไงวะ
เนี่ยมันแรงเกิน
ฮะ
มันเร่งมันแรงเกิน
เนาะ
ไม่เร่งเครื่องแรงไม่เร่งเครื่องแรง แกลองดับแล้วสตาร์ทใหม่ดู เนี่ยมันแรงเกิน เอาไม่ดับอีก
เออว่ะ
อ้าว เซอร์ไพรส์เลย
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์104รุ่น11
เดี๋ยว
โอ้ดูอ่ะครับ ที่พักน้ำ
เปิดดูได้ตัว
ตลอดเนี่ย โอ้
โอ้ไปนี่ลืมเอาอันนั้นมาอีกว่ะ โอ้เซ็งเลยโน่นหน่อยตัวฝาปิดข้างบนเพน่ะ ตายเลย
ไกลไหม
ไกลแล้ว
ส่งพัสดุ
เนี่ยเขาส่งมาให้แล้ว
ครับส่งพัสดุ คิดหลายเรื่องเนาะ
ไปดูไม่ได้ดูรถเลย
สวัสดีครับ
พี่มิมว่าเครื่องคันนี้เท่าไหร่นี่
ครับ
นี่เท่าไหร่
360
ไม่ใช่270
นี่นะ
เออ
ล่างก็ใหญ่
สวัสดีทุกคนนะคะ
27
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเงินมาจ่ายเขาก่อน
เอาเงินมาจ่ายเขา
มีเงินสดปะ
จ่ายค่าเจริญนะจ๊ะ
นี่ครับจ่ายค่าขนส่ง อันนี้ขนส่งเท่าไหร่15,000ถึงไหม
ของที่เจ้าของคนนะ
ไปวุฒไปดูแมคโครจมก่อนไป ไปรถนี้ไปรถฟอร์ดนี่ เดี๋ยวไปดูซานจมก่อน ฮะ ถือไปก่อน อ่านก่อนเดี๋ยวพ่อจะไปดู เดี๋ยวพาไปดูซานจมครับ ตกลงราคาได้ก็จะย้าย คันนี้ไปเลยครับ
จ้า เอา 200
จะย้ายคันนี้ไปดึงเลยวู้ฝนจะมาแล้วนั่น
ไม่บอกครับ
ไป เหมาอยู่ที่ ผมเหมาไป 8,000 บาทครับไปดึงดูซาน220จมอยู่ในครั้งนี้ครับเดี๋ยวต้องไปดูหน้างานก่อนนะครับ
FC ครูเอคนสวย
เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน
นครสวรรค์
เดี๋ยวจะพาดินด่วนไปด้วย
สวัสดีครับพี่
ดินด่วนกับแมลงวันก็ไปครับน้องครับ
มาเร็ววัน
แมลงวันพี่มิมแมลงวัน
ให้น้องออมขับหนูขับยังไม่เป็น
2-3 วันถึงจะโอนค่านี้รถ
ฮะ
อีก2-3 วันถึงจะโอนเงินให้
โอนแบบไหน ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เย็นสบาย